ที่เสา มันบ่เห็นเลยก่อน ลอยที่จอก ดำๆ ลอยที่จอก
ลูกแข้เนาะพี่น้อง ลูกแข้ บ่รู้มาแต่ไสนะพี่น้อง เนี่ยเพิ่นขึ้นอยู่บนจอกนะพี่น้อง เห็นบนบ่ เห็นบน อยู่บนจอกนะ ลูกแข้เนาะ ลูกจระเข้เนาะ ไม่รู้มาแต่ไสเนาะ เนี่ย อยู่บนจอกเนี่ยเลยแล้วเสาปูนไปหน่อยนะครับเนาะ อยู่ใกล้ๆ กับเสาปูนเนาะ ใกล้ๆ กับเสาปูน ลูกจระเข้เนาะ ลูกจระเข้ ไม่รู้ว่าสิจับวิธีใดเนาะ จึงสิจับมันได้เนาะ
อีเขียไปไหน